สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่ชวนเพื่อนมาทานอาหารที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ร้านนี้เลยค่ะ Biergarten Burgschinken นะคะ เราก็เดินเข้ามาในร้านเลยค่ะ มาเสร็จแล้วก็ได้โต๊ะนั่งค่ะ เดี๋ยวเจนนี่ถ่ายวิวรอบๆให้ดูนะคะ ว่ารอบๆร้านอาหารเป็นยังไงนะคะ รอบๆก็จะประมาณนี้แหละค่ะมีที่จอดจักรยานด้วยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นแม่น้ำเป็นแม่น้ำรีนนะคะ แม่น้ำรีนมีความยาวมากแล้วก็ใหญ่มากนะคะ พอมาถึงเราก็ สั่งเครื่องดื่มค่ะ คุณสามีสั่งเป็นโคลานะคะ ส่วนเจนนี่สั่งเป็นน้ำโซดาค่ะ เราสั่งไปแป๊บเดียวอาหารก็มานะคะ วันนี้เราสั่งอาหารเป็นอาหารประจำชาติของประเทศเยอรมนีที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศออสเตรียนะคะ นั่นก็คือสนิเซอร์ค่ะสนิเซอร์ทำมาจากเนื้อสัตว์หลายชนิดนะคะ เป็นปลาหรือว่าเป็นเนื้อหรือว่าเป็น ไก่งวงก็ได้นะคะ แต่วันนี้เจนนี่สั่งเป็นหมูนะคะ แล้วก็ราดด้วยซอสแชมปิญองข้างบนนะคะ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับมันฝรั่งทอดจ้า แล้วเจนนี่ก็สั่งสลัดมาด้วยนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆน่าทานไหมคะ มาจ้ามาทานไปด้วยกันนะคะ